สวัสดีครับทุกท่านครับตอนนี้ผมอยู่ที่โรงเรียน สวนกุหลาบวิทยาลัยนนทบุรีครับ เรามาทำอะไรวันนี้
อ๋อครับวันนี้วันนี้ เฟิร์สเฟิร์สมาเป็นประธานเปิดครับในฐานะตำแหน่งรองหัวหน้ากลุ่มสาระ เอ่อฝ่ายวิชาการครับก็ได้รับเกียรติรับเชิญจาก คณะนักฝึกนักอะไรนะนักศึกษาฝึกสอนฮะฝึกประสบการณ์วิชาชีพครูนะครับจัดโครงการการอบรมการป้องกันการบาดเจ็บจากกีฬาฮะ
โดย
โดยวิทยากรรับเชิญนะจาก มหาลัยเกษตรศาสตร์ครับ อาจารย์ขออนุญาตชื่อเลยนะครับ
ชื่ออมรรัตน์ค่ะอมรรัตน์เหมธานนท์ค่ะ อ่าก่อนหน้านี้เคยสอนเกี่ยวกับวิชาการดูแลนักกีฬาชั้นปีที่สามค่ะคณะศึกษาศาสตร์พละศึกษาค่ะ
วันนี้มาให้ความรู้เกี่ยวกับอะไรบ้าง
ค่ะ วันนี้มาให้ความรู้เกี่ยวกับการพันผ้ายืดแล้วก็การใช้ผ้าเทปเพื่อล็อกช่วยในการเล่นกีฬาค่ะในขณะที่บาดเจ็บแล้วก็หลังบาดเจ็บค่ะ
ที่สำคัญมากนะโค้ช
ค่ะ
สำคัญครับสำคัญ ตรงนี้จะเป็นตัวควบคู่ควบคู่ การป้องกันการบาดเจ็บ ก่อนการแข่งกีฬาและหลังการแข่งขันกีฬาซึ่งจะเพิ่มศักยภาพให้นักกีฬาได้มากพอสมควรเลยครับ
ค่ะ
เดี๋ยวเรารอรอชมรอชม
เราชมค่ะ
ตื่นเต้นไหมตื่นเต้นไหม
ไม่
อาจารย์น่าจะโปรแล้ว ครับผมดูว่าคนตื่นเต้นน่าจะเป็นพวกนักศึกษาฝึกสอน
น้องๆน้องๆค่ะเดี๋ยวรอชมนะคะค่ะ
ครับผมครับขอบคุณครับ
ครับ
แต่น้องๆตื่นเต้นจริงค่ะ
นี่ก็เป็นบรรดานักนักกีฬาวอลเลย์บอลหญิงของโรงเรียนนะครับ สวัสดีครับสวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ
เจอกันอีกแล้วเจอกันอีกแล้ว นี่รุ่นไหนเนี่ย
สิบสี่ค่ะ
สิบสี่อ่ะเอาวันนี้ยังไม่เจอนะนี่สิบสี่หมดเลย
เจอกันแล้วค่ะ
ข้างบนนะ อ๋อ ชมหน้านักนักกีฬานะครับวันนี้ ต้องมานั่งอบรมใช่ไหม อร่อยไหม
อร่อยค่ะ
สวัสดีครับสวัสดีครับทุกคนสวัสดีครับทุกคนอ่าสวัสดีครับ ตกลงอยู่ชั้นไหน
มสี่ค่ะ
วันนั้นวันนั้นตอบว่าอะไรมมห้าป่ะ สวัสดีครับ ครับสวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ
สวัสดีครับ
มิ้งนะคะ
เชิญครับเชิญ
ป้องกันการบาดเจ็บจากการเล่นกีฬา มีความยินดีเป็นอย่างยิ่งที่ท่านได้ให้เกียรติมาเป็นประธานในการเปิดโครงการ กลุ่มสาระการเรียนรู้สุขศึกษาและพละศึกษา ได้ตระหนักถึงความสำคัญของการป้องกันการบาดเจ็บจากการเล่นกีฬา จึงได้จัดทำโครงการดังกล่าวขึ้นเพื่อให้นักกีฬาโรงเรียนสวนกุหลาบวิทยาลัยนนทบุรี จึงได้จัดทำโครง จึง ได้มีความรู้ในเรื่องการป้องกันการบาดเจ็บจากการเล่นกีฬา และสามารถนำไปใช้ได้ในชีวิตประจำวัน
ครับกราบเรียนท่าน วิทยากรนะครับอาจารย์อมรรัตน์อมรรัตน์นะฮะ เหท่านเหท่านนท์นะครับนะครับเอ่อท่านวิทยากรจาก มหาลัยเกษตรศาสตร์นะครับเอ่อ แล้วก็สวัสดีนักกีฬาทุกท่านและผู้เข้าร่วมการอบรมนะครับเอ่อผม มีความยินดีเป็นอย่างยิ่งนะครับ ที่มาเป็นประธานพิธีเปิดในการอบรม นะครับการป้องกันการบาดเจ็บจากการเล่นกีฬาในวันนี้ นะครับ ซึ่งวันนี้สิ่งที่ นักเรียนจะได้ตระหนักถึงนะครับ ในเรื่องของการอบรมก็คือการป้องกันการบาดเจ็บ การเล่นกีฬาก่อนการแข่งขันและการแข่งขันนะครับซึ่งวันนี้ทางด้านวิทยากรนะครับนะก็ได้เตรียมนะครับความรู้นะครับหรือแม้แต่อุปกรณ์ในการ สื่อในการอบรมมาให้ เด็กๆนะครับได้เรียนรู้นะครับในเรื่องของการป้องกันการบาดเจ็บทั้งนี้ทั้งนั้นต้องขอขอบคุณนะครับ ในส่วนของ นักศึกษาฝึกสอนประสบการณ์ ฝึกประสบการณ์วิชาชีพครูนะครับทั้งสองสถาบันเก้าแปดครับขอเสียงปรบมือให้พี่แก้วด้านหลังด้วยนะครับ วันนี้ นะ ท่านก็มานะครับติดตามความสำเร็จลูกๆชมพูฟ้านะครับไม่ว่าจะเป็นสถาบันไหนนะครับก็มาดูว่ากิจกรรมในการพัฒนากีฬานะครับของโรงเรียนสวนกุหลาบวิทยาลัยนนทบุรีนะครับ นอกจากเกมการแข่งขันแล้วนะครับและโชคดีจังหวะด้วยวันนี้นะครับทางนักศึกษาฝึกสอนในโครงการนี้ได้จัดการอบรมนะครับตรงนี้ก็อยากให้เด็กนะครับ นำความรู้ความสามารถนะครับแล้วก็นำความเข้าใจเอาไปใช้ นะครับนะนะครับเพื่อเสริมสร้างศักยภาพตัวเองนะครับ ระหว่างการแข่งขันและก่อนการแข่งขันหรือหลังการแข่งขันครับขอบคุณมากครับ โอเคครับ
ขอขอบคุณอาจารย์อัครเดชบุญบุญเพ็ญบุญเพ็งมากครับผม ครับต่อไปนะครับ
กล้ามเนื้อ ไม่ใช่ดิสองกล้ามเนื้อบวมถูกแล้ว สามกล้ามเนื้อฟกช้ำ สี่กล้ามเนื้อฉีกขาด โอเค อ่ะใครเคยเป็นตะคริวบ้าง ตะคริวตะคริวส่วนมากจะเป็นเยอะ
อ่าต่อไป เยื่อหุ้มเอ็นกล้ามเนื้ออักเสบ สาเหตุเกิดจาก เกิดจากการใช้งานของ ของอะไรวะ นึกก่อนนึกก่อน นึกก่อน overset นะครับ มักเกิดขึ้นกับเอ็นร้อยหวาย เอ็นใต้ตะตุ่มด้านนอกนะครับ
ได้ง่ายเหมือนกันนะ เวลาเราออกกำลังกายมากๆหัวใจเราล้มเหลวได้ง่าย ถ้าเรายังขาดการดูแลที่แบบไม่ถูกวิธีนะ อาร์ตมานี่
ครับ อันนี้ตั้งใจเลยตั้งใจเนี้ยอันเนี้ยอันนี้ดีจริงต้องต้องเรียนรู้ไว้ ครับ บอกได้เลยอันนี้ต้องเรียนรู้
อ่าขั้นตอนแรกมี A B C A Airway ทางเดินหายใจคือเปิดทางเดินหายใจใช้มือ ใครไม่เห็น อ่า ลุกขึ้นยืนได้นะ ใช้มือใช้มือดันหน้าผากแล้วก็จับตรงจมูกขึ้น อ่าดันคางอ่าเลยค่ะ อ่าถูกต้อง อันนี้คือ airway ทางเดินหายใจ B breathing ดูการหายใจ
ดันหน้าผากจับจมูกขึ้น
การหายใจใช้หลักการตาดูหูฟังแก้มสัมผัสดูตัวอย่าง ตาดูดูอะไร ดูการหายใจหน้าท้องเคลื่อนที่หรือเปล่าหน้าอก แก้มสัมผัสลมหายใจแล้วฟังการหายใจของเขา อ่า อันนี้คือตาดูหูฟังแก้มสัมผัส อ่า ถ้าไม่มีการตอบสนองระดับความรู้สึกมันจะมีสี่แบบ อ่า มันจะมีสี่แบบเวลาประเมินความรู้สึกคือรู้สึกตัวดี ตอบสนองต่อเสียงเรียก ตอบสนองต่อความเจ็บปวดแล้วไม่ตอบสนองเลย ไอ้ตรงที่ไม่ตอบสนองเนี่ยเราต้องทำการ ซี พี อาร์ อ่า พอเรา ตรวจสอบขั้นตอนแบบนี้เสร็จแล้วก็ทำการ ซี พี อาร์ ถ้าผู้ป่วยไม่ตอบสนองทำการ ซี พี อาร์ โดยถนัดมือข้างไหนเอาด้านนั้นไว้ด้านล่าง แล้วเอาด้านที่ถนัดไว้ด้านบน นะดูตัวอย่างครูเวฟถนัดมือไหนคะ มือขวาต้องเอามือไหนลง มือ มือซ้ายลงอ่ะเอามือซ้ายลงอ่ะแล้วก็มือขวา นั่งท่าไหนก็ได้จะนั่งซ้ายนั่งขวานั่งกลางนั่งคล่อมได้หมดเลยนะไม่ฟิกท่าแต่ว่าการช่วยเหลือของคุณต้องปลอดภัยต่อตัวเองและผู้ป่วยนะจะนั่งท่าไหนก็ได้แต่แขนต้องตรงตั้งฉากกับผู้ป่วย เวลากด กดยังไงอัตราการกดต้องหนึ่งร้อยถึงหนึ่งร้อยยี่สิบครั้งต่อหนึ่งนาที เราจะกด สามสิบ ครั้งแล้วเปลี่ยนเมื่อก่อนจะเป็นการเป่าปาก แต่ตอนนี้เนื่องจากการแพร่ระบาดของไวรัสโควิด เราจะไม่เป่าปากนะ เราจะใช้การตีผู้ป่วยอ่ะ อ่ะอันดับแรกเวลาเจอคน ถ้าสมมติหัวใจเขาไม่เต้นอันดับแรกทำยังไงคะ เรียกก่อนเลยเรียกก่อนเรียก อ่ะแล้วก็ตาดูหูฟังแก้มสัมผัส ไม่มีการตอบสนองต้องทำอะไร ซี พี อาร์ อ่ะ ซี พี อาร์ เริ่มเลยค่ะ เราจะนับ สามสิบ นับ หนึ่ง และ สอง และ สาม ดูตัวอย่างก่อนนะ อ่ะต้องขึ้นสีเขียว สอง ขีดแบบนี้ ถ้าขึ้นสีเหลืองกระพริบแสดงว่าเร็วเกินไป อ่ะกดแบบนี้นะ สามสิบ ครั้งมันจะมีจังหวะของมัน หนึ่ง และ สอง และ สาม และ สี่ สามสิบ ครั้ง และถ้าเหนื่อยต้องบอกว่าเตรียมเปลี่ยนแล้วคนต่อไปก็จะมาเปลี่ยนแบบนี้นะ อ่ะอาร์ตลองทำ สามสิบ ครั้ง หนึ่งและสองแขนตรง ตัวตั้งฉากเออ กดลง
ตายแล้วคนเนี้ย
ยังไม่ขึ้นยังไม่ขึ้น
ตายแล้ว
อาร์ตถนัดข้างไหน
ข้างซ้ายครับ
อ่ะข้างซ้ายข้างขวาลงถูกแล้วกด
กูมันไม่ขึ้นอ่ะ
หนึ่งและสองแขนตรง
ไม่ลงไม่ลง
เรียบร้อย
ไอก็คือน้ำแข็ง น้ำแข็งก็คือประคบเย็นนั่นแหละ ทุกๆสองชั่วโมงหลังจากที่เกิดการบาดเจ็บแล้ว ต่อไปตัวที่สามก็คือ C compression คือการพัน พันอะไร พันอะไร พันผ้ายืด เดี๋ยวจะได้เรียนต่อไปหลังจากเข้าครบสามฐานแล้ว ต่อไปตัวสุดท้ายตัวที่สี่ elevation ก็คือการยก ยกบริเวณที่เจ็บให้ขึ้นที่สูง ทำไม ให้มันสูงกว่าระดับหัวใจ ประมาณ ยี่สิบถึงสามสิบ นาที ประมาณนี้ อันนี้คือหลัก อาร์ ไอ ซี อี นะจำไว้ให้ดี ถ้าเราไม่ได้ใช้กับตัวเองก็สามารถนำไปใช้กับคนอื่นได้ อ่ะ ต่อไปจะเป็นเรื่อง ซี พี อาร์
ก่อนที่เราจะช่วยเหลือผู้ป่วยเนี่ยเราต้องดูสถานการณ์ตรงนั้นก่อนว่าปลอดภัยสำหรับเราหรือเปล่า อ่ะถ้าสมมติยกเหตุการณ์ที่แบบใกล้ตัวเรา
อ่าร้องไห้เลยแหละ
ถ้าสมมติอยู่ในช่วงชุลมุน
อ่าต่อไปสองกล้ามเนื้อบวม
คนกำลังตีกันอะไรเงี้ยเพื่อนเรียกหัวใจล้มเหลวไม่หายใจเราจะวิ่งไปช่วยเพื่อนไหม
อ่าใครเป็นกล้ามเนื้อบวมบ้างแบบ เท้า หัวเข่าหัวไหล่เนี่ย
ช่วยแต่ว่า
สมองหน้าบวมเปล่า ทุกวัน ทีนี้หน้าบวมเปล่า อ่าโอเคโอเคโอเคหยอกหยอก
ขวาถ้า ไม่ได้ ไม่ใช่ นั่งท่าไหนนี่หมายถึงจะนั่งฝั่งไหนก็ได้แต่เราต้องมีแรงในการกดแล้วก็คือแขนตรงห้ามงองอแบบนี้ไม่ได้นะ ชีวิตคนสำคัญนะ อ่ะเอาส้นมือ มันไม่ดัง อ่ะทำไปก่อนเราทำไม่ถูกไงมันถึงไม่ดังอ่ะทำไป อ่ะดีมากทำไปเรื่อยๆนับหนึ่งและสองและสามและสี่และห้า และเจ็ดและแปดและเก้าถึงสามสิบ อ่ะเพื่อนช่วยนับเลย
ประโยคคุมจังเลยอ่ะ
หนึ่งและสองนะ ตายตายแล้ว
ลองนับดู อ่ะนับนะเดี๋ยวนับให้
ตายตายตายแล้วเนี่ยตายกับเพื่อนเลย ตาย ไปว่าเออ เอาให้มันดังเลยดัง
สีแดงช้าไป
เอ็งเก่งว่ะ
อ่า
แล้วว่ามันพังนะ
สาระสำคัญเลย
ตัวใหญ่เกิน
อ่าเพื่อนมาทำใครจะลองทำบ้างมาลองดู
เขาให้ทิ้งตัว เขาให้ทิ้งน้ำหนักไป
นักเรียนเวลากดมันต้องใช้แรงนะ ไม่ใช่ว่าแบบที่ไม่เห็นขึ้นไปแค่
ไม่ใช่การ
ใช้แรงด้วยนะ
อยากลอง
อ่ามือข้างถนัดอยู่ด้านบน
เมื่อยไหม
คน
เมื่อยไหม
โอเค
เมื่อย
ใช่
นี่จ้า
นับนับอย่าเพิ่งพูด
เอาช้าไป เรื่อยๆนับไปเรื่อยสามสิบครั้ง
ปั๊มไปเลยปั๊มไปเลย เออ ไอ้ปั๊มสิ เร็วไปเร็วไป
เร็วเกินสีเหลือง
สาว
อ่าหนึ่งและ
ปั๊มไปเลยปั๊มไปเลย
สาวไปช้าไปเออ
สองและสามและสี่นับไปเรื่อยๆ อ่าอันนี้คือจังหวะดีมากนะคงที่ดีมาก ถ้าใครหัวใจล้มเหลวเฉียบพลัน เรียกคนนี้เลย นะ
ไปมา
มาคู่แหละไม่ต้อง
เออมาทั้งสองอันไปเร็ว
อ่าปั๊มแล้วเวลาปั๊มอย่างเงี้ยเราจะ
เองอ่ะ
แน่ใจได้ยังไงก่อนที่เราจะเข้าไปปั๊มหรือเข้าไปช่วยเหลือผู้ป่วยอ่ะเราต้องให้เพื่อนเนี่ยโทรเรียกรถพยาบาลก่อน ระหว่างโทรเรียกรถพยาบาล เราก็ต้องมาทำการช่วยเหลือเบื้องต้นรอ ไม่ใช่ปั๊มเสร็จให้เพื่อนไม่ฟื้นโทรเรียกรถไม่ใช่นะ ต้องโทรเรียกรถแล้วก็มาช่วยเหลือเบื้องต้นก่อนนะ
สู่ลูก
แขนตรง
เขาบอกเคยท
ตายตายตายเยอะนะเยอะเหมือนกันนะ สีแดงช้าไปลูกช้าไปเอาเร็วอีกนิดนึง
เร็วไป ปั๊มไปเลยปั๊มไปเลย
นี่ก็รีบเกิน
ตายแล้วค่ะนั่ง
ไม่ทันได้ขึ้น
ให้เป็นจังหวะดิ
นักเรียนนักเรียนที่นั่งอยู่เนี่ยถ้าสมมติเราเห็นคนหัวใจล้มเหลวแล้วกล้าวิ่งเข้าไปช่วยเขาไหม
ไม่ค่ะ
ไม่กล้าไม่กล้า เคยเห็นในข่าวไหมถ้าเรามั่นใจว่าเราทำได้เราเข้าไปช่วยเขาเลย
ถ้าสมมติเขาโอ้โหใส่เสื้อไม่ถอดเสื้อไม่ถอด
ไม่ไม่ต้องถอดค่ะ แต่ดูสถานการณ์ก่อนนะว่าสมมติเขาอยู่กลางถนนวิ่งแบบ ซี พี อาร์ เลยไม่ได้นะต้องดูความปลอดภัยพื้นที่โดยรอบก่อน ถ้ามั่นใจว่าตัวเองทำได้วิ่งไปช่วยเขาเลยนะ ตามหลักที่ครูสอนเลยแขนตรงปั๊มไปเรื่อยเลย อย่าไปกดกระดูกเขาจนหักนะกดให้ถูกตำแหน่งนะ ช่วงลิ้นปี่กด